มาต่อแก้วเก็บความเย็นเคลือบเซรามิกจาก civago อันนี้รีวิวเลย
หนึ่งสอง
ไม่หนึ่งไม่นับถ่ายแล้ว
อ่ะ ทำไมอ่ะนี่เล่นอะไรเนี่ย <laughs> แก้วนี้มันดียังไงใช่ไหมสีสวยเลยอันดับแรกแล้วแถมมีนี่ด้วยตัวหิ้วพร้อมพวงกุญแจน่ารักแบบนี้ เห็นไหมที่สำคัญเขาสามารถเก็บความเย็นได้นาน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 เอ้าใส่หลอดก่อนสิเขามีหลอดมาให้ด้วยนี่เราก็สามารถเสียบเข้าไป แล้วก็ใส่แก้วไปได้เลย ไม่ต้องกลัวว่าหลอดจะสกปรกนะเพราะเขามีที่ปิดมาให้ด้วยนี่ไม่กินก็ปิดฝาไว้อะแบบนี้แต่ถ้าจะกินเธอก็เปิดออกมาแล้วก็เก็บฝาไว้ข้างๆแบบนี้นะฝามันก็จะไม่หายไปไหนแล้วก็น้ำแข็งความเย็นเนี่ยอยู่ได้นานนาน
เคลือบเซรามิกอ่ะเนี่ยทำไมทำไมทำไมมันต้องเคลือบเซรามิกอันนี้เป็นสแตนเลสไม่เคลือบใช่ไหม
อ๋อ อ่า
เคลือบแบบเนี้ยมันดียังไง
ได้ประสบการณ์ใช้แก้วแบบเซรามิกมาจากตัวเล็กอันนี้นะคือจะบอกว่าน้ำมันอะไม่มีกลิ่นของสแตนเลสหรือคิดไปเองไม่รู้เราจะกินน้ำได้อร่อยมากยิ่งขึ้นอะเพราะว่าเขาเคลือบเป็นเซรามิกแบบนี้มาให้ตอนล้างตอนอะไรนะก็คือคราบทุกอย่างมันจะออกแบบหมดจดมากๆไม่มีฝังไม่มีกลิ่นแบบสะสมสวยจริงแต่ว่ามันได้น้ำน้อยก็เลยขยับไซส์ขึ้นมาเป็นอันนี้อย่างสแตนเลสมันจะเป็นมีความรู้สึกเหมือนแบบสากๆเนี่ยมันเป็นเหมือนผิวมันไม่เรียบพอมาใช้อันนี้นะถูปื๊ด สะอาด
นี่เดี๋ยวจะให้ดูตรงหลอดครับด้านล่างเนี่ยมันจะเป็นยางๆสีขาวๆใสๆนะครับเนี่ยเวลาใช้ฝานะครับปิดลงไปมันจะลอยแบบนี้ครับไอตัวยางๆเนี่ยทำให้เราสามารถ กดมันลงไปได้กดงี้ปุ๊บอ่ะแล้วเราก็หมุนเกลียว หลอดก็จะไม่หักแล้ว
อืมแล้วก็เวลาคว่ำอะไรเงี้ยน้ำมันไม่ย้อนด้วยนะพิกัดแก้วใบนี้นะอยู่ที่ตะกร้าด้านล่างปักไว้ให้แล้วไปมีหลายสีไปเลือกดูกันได้
ไปจัดครับโอเค
นี่เอาจริงเหรอเนี่ย